สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะ เราก็ยังคงเรียนกันอยู่ใน หลักภาษาและการใช้ภาษานะคะ ก็คือในเรื่องของการเขียนจดหมายส่วนตัวนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องของตัวอย่างการเขียนจดหมายส่วนตัว ที่เราเรียนกันไปแล้วก็คือเขียนจดหมายถึงคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายายแล้วก็เพื่อนนะคะ นักเรียนดูนะคะ ตัวอย่างการเขียนจดหมาย เราจะต้อง เขียน ที่อยู่ของผู้ที่ส่งนะคะก็คือเกือบกึ่งกลางหน้ากระดาษของจดหมายนะคะ ก็คืออันนี้คือบ้านเลขที่ 135/64 หมู่บ้านมณียา ถนนรัตนาธิเบศร์ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี 11000 เห็นไหมคะ มีที่อยู่หมู่บ้าน ถนน อำเภอ จังหวัด และก็รหัสไปรษณีย์ค่ะ ต่อไป เขียนวันที่ที่เราเขียนนะคะ กึ่งกลางของกระดาษเขียนจดหมายก็คือวันที่ 17 ตุลาคม 2554 หลังจากนั้นเขียนคำขึ้นต้นของจดหมาย ซึ่งเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่ อันนี้เขียนถึงคุณย่าก็จะใช้คำขึ้นต้นว่า กราบเท้าคุณย่าที่เคารพ เห็นไหมคะ กราบเท้าคุณย่าที่เคารพ แล้วก็เขียนเนื้อความจดหมายนะคะก็คือ สวัสดีครับคุณย่า คุณย่าสบายดีไหมครับ ส่วนผม คุณพ่อ คุณแม่ และพี่แตงสบายดีครับ ตอนนี้ผมและพี่แตงสอบเสร็จแล้วครับ ผมคิดว่าภาคเรียนที่ผ่านมานี้ ผมน่าจะสอบได้คะแนนดีขึ้น เพราะผมตั้งใจอ่านหนังสือมากขึ้น แถมมีเพื่อนชื่อปัญญา คอยช่วยแนะนำด้วย ผมมีเรื่องเล่าให้คุณย่าฟังหลายเรื่อง แต่รอให้ผมไปหาคุณย่านะครับ ผมกับพี่แตงจะไปหาคุณย่าเร็วๆนี้ นี่คือ เนื้อความของจดหมายที่เขียนนะคะ พอเขียนเนื้อความจบ ก็จะเป็นคำลงท้าย คำลงท้ายเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่ก็คือ ด้วยความเคารพอย่างสูง ต้องเขียนให้ตรงกับวันที่นะคะ ต่อไปลงชื่อผู้เขียนจดหมาย ก็คือ สันติชูตระกูล ให้ตรงกับชื่อที่อยู่ของผู้เขียนนะคะ พอเราเขียนจดหมายเสร็จ ต่อไปนะคะ เราก็ต้องเขียนอะไรต่อคะ ซองจดหมายนะคะ ซองจดหมาย ก็คือซีก ด้านขวามือ จะเขียนชื่อและที่อยู่ผู้ส่ง ก็คือใครนั่นเอง สันติชูตระกูล ก็ใส่ บ้านเลขที่ 135/64 หมู่บ้านมณียา ถนนรัตนาธิเบศร อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี และ 11000 รหัสไปรษณีย์ ต้องใส่ทุกครั้งนะคะ เวลาเขียนจดหมาย ต่อไปเป็นชื่อและที่อยู่ผู้รับ ก็คือคุณย่าของสันตินั่นเองก็คือคุณสารพี ชูตระกูล 34 หมู่ 1 ตำบลสามชุก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี รหัสไปรษณีย์ก็คือ 72130 ในการเขียนจดหมายทุกครั้งจะต้องใส่รหัสไปรษณีย์ ไม่ว่าจะเป็นชื่อและที่อยู่ผู้รับหรือว่าของผู้ส่งนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดในหน้า 73 ข้อที่ 1 มีประโยคมาให้และให้นักเรียนจำแนกส่วนประกอบของประโยคค่ะ ข้อที่ 1 จ้อยฟังเพลงทุกวัน บทประธานคือ จ้อยนะคะ บทขยายประธานไม่มี ถ้าไม่มีให้นักเรียนใส่ขีดสั้นๆนะคะ บทกริยา คือ ฟัง บทขยายกริยาคือ ทุกวัน ส่วนบทกรรม เพลง บทขยายกรรมไม่มีก็ใส่ขีดนะคะ ประโยคที่ 2 นักเรียนชั้น ประถมศึกษาปีที่ 4 ท่องบทอาขยานเสียงดัง มาดูค่ะบทประธานนักเรียน บทขยายประธานคือ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 บทกริยา ท่อง บทขยายกริยาคือ เสียงดัง บทกรรม บทอาขยาน บทขยายกรรมไม่มีนะคะ ประโยคที่3เต่ากินผักบุ้ง บทประธานคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะคือเต่า บทขยายประธานไม่มี บทกริยาคือกิน บทขยายกริยาไม่มี บทกรรมผักบุ้ง บทขยายกรรมก็ไม่มีแล้วก็ใส่ขีดนะคะ ประโยคที่4ตำรวจจับโจรปล้นร้านทอง บทประธานคือตำรวจ บทขยายประธานไม่มีนะคะ บทกริยาคือจับ บทขยายกริยาก็ไม่มี บทกรรมโจร บทขยายกรรม ปล้นร้านทอง ต่อไปประโยคที่5คุณพ่อของฉันเป็นครู บทประธานก็คือคุณพ่อ บทขยายประธานคือของฉัน บทกริยาคือเป็น บทขยายกริยาไม่มีนะคะก็ขีด บทกรรม ครู บทขยายกรรมไม่มีเราก็ใส่ขีดนะคะ ต่อไปประโยคที่6ค่ะ คุณแม่ซื้อปลาทูตัวใหญ่ บทประธานคือคุณแม่ บทขยายประธานไม่มีนะคะ บทกริยาคือซื้อ บทขยายกริยาก็ไม่มีนะคะ บทกรรมปลาทู บทขยายกรรม ตัวใหญ่ เห็นไหมคะอันนี้คือการจำแนกประโยค นักเรียนคนไหนทำผิดก็ ให้เขียนด้วยปากกาแดงนะคะ คนที่ไม่ได้ทำก็เขียนด้วยปากกาแดงเหมือนกัน ต่อไป การบ้านนะคะในหน้า 72 ค่ะ การบ้านในหน้า 72 ข้อที่ 12 ก็คือ ให้นักเรียนเขียนจดหมายถึงเพื่อนต่างโรงเรียน ตามรูปแบบการเขียนจดหมายเลยนะคะ ครูคิดว่าคงไม่ยากนะคะ แล้วชั่วโมงหน้า เรากลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ